โอ้ย มือน้องคนนิ่มอ่ะ ร้านปิดเหรอ
เปิดเปิดเปิด
นี่
เปิดถ่ายไว้อย่างเดียวเดี๋ยวเราเข้าไปพากในโปรแกรม เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามากันที่อาโออิคาเฟ่ครับผม ก็ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองนะครับ ตรงข้ามกับวัดพัฒนารามครับ ถ้าตั้งต้นมาจาก เอ่อของโคลิเซียมนะ ขับมา สามร้อย เมตรเองก็ถึงแล้วนะครับ เป็นร้านอาหารขายอาหารเช้าครับ แล้วก็เป็นอาหารสไตล์ฟิวชั่นนะ ออกเป็นไปทางญี่ปุ่นเยอะครับผม บรรยากาศร้านครับก็สบายๆครับ แอร์เย็นๆ มีทีวงทีวีให้ดูครับ ชิลๆไปครับ
อ่า นี่นะคะก็เป็นเมนูของร้านนี้นะคะ ก็มีเป็นพวกอาหารเช้านะคะ แล้วก็มีขนมปัง ก็นี่ก็เป็นข้าวเออหมูเธอหมูทอดทงคัตสึนะคะ ก็มีเกรดราคาร้านนี้นะคะ ก็เราพอทานได้อยู่นะคะ ห้าสิบ บาท ห้าสิบห้า หกสิบ อะไรอย่างนี้ นี่เป็นขนมจีบหมูนะคะ แล้วก็มีพวกซุป ก็อาหารเช้านั่นแหละค่ะ แล้วก็มีกาแฟลาเต้โอวัลตินอะไรอย่างนี้ เกรดก็โอเคอยู่ ยี่สิบห้า บาท สามสิบ บาทนะคะ อ่า เยอะเลยนะคะ เมนูแล้วแต่ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นหน่อย นี่ ก็จะมีสปาเกตตี้อะไรนี้ด้วย อ่า วันนี้เราเลือกเมนูมานะคะ อันนี้จานนี้นะคะเป็น อ่า ข้าวไข่ข้น อะไรนะ ต้มยำ แล้วก็ข้าวไข่ข้นต้มยำหมูทอดนะคะ อ่า นี่อีกจานหนึ่งเป็นข้าวหมูทอด เอ่อ แกงกะหรี่ เออ
เป็นไงบ้างครับ
อร่อยมากค่ะ เรามาแหวกไข่ดูนะคะ ก็มีข้าวอยู่ค่ะ
ครับ
ข้าวเป็นข้าวห่อไข่
อืม ได้ โอเคสบายมาก
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
มีโยเกิร์ตด้วย อืมจริง อร่อย
อร่อย
<laughs> ผ่านไหมครับผ่านไหมมวยมวยชิมจานเสือนี่อ่ะ อ่ะนะนะ เปลี่ยนช้อนอย่างไวอ่ะนะนะ หยิบไปเลย
มันเป็นข้าวโพดใช่ไหม
ใช่
ลองมาชิมน้ำก่อนนะคะ
อืม
อร่อย
กินน้ำนะ
ก็โอเคนะ แต่ว่าสำหรับเสือข้าวแค่นี้มันน้อยไป
เอาแล้วนะครับ สรุปกันเลยนะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของบรรยากาศร้านนะครับ บรรยากาศร้านเนี่ยถือว่าดีครับ เอ่อมีบรรยากาศที่ค่อนข้างชิลไปเยอะเลย นะครับ เรื่องอาหารครับ อร่อยมากไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับ แล้วก็ในเรื่องของราคาครับก็จะบอกอย่างนี้นะฮะ มันจะเป็นราคาที่ขายเหมาะสมครับในความเป็นอาหารเช้านะครับ ส่วนในเรื่องของข้าวต่างๆเนี่ยราคาก็จะสูงขึ้นมานิดนึงเนาะ ก็ต้องเข้าใจเรื่องนี้ด้วยนะครับ แต่ก็คุ้มค่าคุ้มราคานะครับผม เอาละครับเรามาดูกันวันนี้เราโดนไปเท่าไหร่ครับ นั่นครับมีชาเขียวด้วยนะเออชาเขียวนี่ก็อร่อยนะครับ ไม่หวานมากเกินไป นะอ่าแล้วแล้วก็มีสตรอเบอรี่สมูทตี้นะจ๊ะ โอเคครับ แล้วก็ผมและน้อง
มวย
อ่ะก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กินให้มีความสุขครับ แล้วพรุ่งนี้ค่อยไปลดน้ำหนักเนาะ
พูดงี้ทุกวันเลย เป็นไงอะอ้วน